น้องครับเหตุการณ์เบื้องต้นเป็นยังไงบ้างครับ
มีผู้หญิงกับผู้ชายมาทานอาหารค่ะ ก็ปกติแต่เขาอะพอจะกลับคิดเงินเขาบอกว่า เขาลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านขอตัวไปเอา
แล้วจากนั้นเราทำไงต่อ
เราก็กลัวเจ้าของร้าน เขาติ ก็เลยบอกว่า ไปคนเดียวได้ไหมพี่อยู่ที่นี่ไว้สักคนเจ้าของร้านเขาจะได้ไม่ว่าหนู เขาก็เลยบอกว่าเขาขับรถไม่เป็นค่ะผู้หญิง ส่วนผู้ชายเขาก็บอกว่าเข้าบ้านทางผู้หญิงไม่ได้ ก็เลยบอกให้ทิ้งของไว้สักอย่างได้ไหม เขาก็มองหน้า แล้วเขาก็เหมือนบอกว่าของแค่เนี้ยไม่โกงหรอก แค่ร้อยกว่าบาทเอง หนูก็เลยเชื่อใจเขาก็เลยให้เขากลับไป เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ข้างในคลองแปดเองค่ะ เดี๋ยวกลับมา หนูก็เลยให้เขาไปค่ะ
แล้วตอนนี้ผ่านไปกี่วันแล้วครับ
ผ่านไปสามวันแล้วค่ะ เขาก็ยังไม่มา
แล้วตอนนี้เราดำเนินการไงกันต่อ
หนูแจ้งความไปที่สอบสภ.ธัญบุรีอะค่ะ ฝากถึงคนที่กำลังตกงานและไม่มีเงินในช่วงนี้ จากภัยเศรษฐกิจหรือช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่าทำลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหิวหรือไม่มีเงิน น่าจะบอกจะคุยกันดีๆ เชื่อว่าทุกๆคนพร้อมที่จะช่วยเหลือ เพราะเป็นคนไทยเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ